สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเขาเต่านะครับ อยู่ตรงเขาเต่านะครับตรงนี้เขาเต่าเขาเต่า นี่
พิมพ์ได้เก็บหอยพี่พิมพ์ดูเปลือกหอยนี่เต็มเลยเปลือกหอย
น้าอ้อมบอกฝนตกแล้วเหรอเดี๋ยวเราจะลองดูกันว่าใช่ไม่ใช่ไปนะครับน้าอ้อมวิ่งหน้าตั้งมานะครับ
จับดับป้อมจับดับป้อม
ไหนดูเด็กๆมาถึงไหนแล้วเด็กๆมาถึงไหน เด็กๆกำลังลงอยู่ เอามาแล้วมาแล้วแล้วไหลแล้วไหลแล้วไหล ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราไปล้างเท้าได้ ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินได้ เล่นทรายได้เลยไป เล่นทรายเลยไป ไปแล้วครับเดี๋ยวเราเดินต่อครับ ไปแล้วครับน้าอ้อมวิ่งอย่างเดียวเลย ว้าวสุดยอดเลยครับดูครับ สุดยอดเลย โอ้ฝนมืดตึ๊บเลยครับทุกคน โอเคไปเดี๋ยวเราเดินดูต่อ ไปเลยไปเลยน้องอ้อมไปนู่นแล้ว โอเคเลยครับนี่น้ำทะเลยังใสอยู่เลยวันนี้ น้ำทะเลใส ใสใสเลยน้ำทะเลใสเลย ดูหินด้านหลังครับนี่ สวยเลย โอ้น้อง น้องพิมพ์ได้หอยมาหนึ่งกัน หอยหอยเต็มเลย หอยเต็มเลยเออ โอเค
อาบ้ามวันนี้ฟ้าเปิด
ฟ้าเปิดฟ้าเปิด
แต่ฟ้ามันสวยมาก
โอเคใช่สวยสวยสวย
ฟ้าสวยมาก
สวยแบบน่ากลัวน่ากลัวหน่อยหน่อย เออ ไป
เด็กบ่นเรื่องเรื่องทรายเข้ารองเท้ามากตลอดทาง
ไปครับเดี๋ยวเราจะไปเราจะไปขึ้นเขาตรงที่มีต้นไม้ต้นเดียวกันนะครับไป ไปเลย ตรงนี้มีพระอภัยมณีกับนางเงือกด้วยนะครับ ไปเลยเอ๊ะข้างบนเหมือน ทุกคน ข้างบนเหมือนมีทางขึ้นไปที่วัดด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะตรงนั้น โอเคเลยครับ ดูขึ้นดูขึ้นดูขึ้น เรามาถึงทะเลแล้วคลื่นอย่างสูงเลยดูครับ คลื่นพัดใหญ่เลยโอ้ว้าว วันนี้จะได้เล่นทะเลเปล่าเนาะ เดี๋ยวเราพาเด็กไปดูพระอภัยก่อนนะครับนี่
ไปดูพระอภัยมณี
ไปดูแล้วพระอภัยมณีอยู่ไหนนะ
น้ำทะเลล้างน้ำทะเลใช่ไหม
นี่ ตรงนี้ครับพระอภัยมณีกับนางผีอ่านางนางอะไรนางเงือกไม่ใช่ผีเสื้อสมุทรพ่อพูดผิด นี่ครับ
พระอภัยมณีกับนางเงือก
ใช่ตรงนี้เป็นพระอภัยมณีกับนางเงือกนะ
ไม่จะไม่มี
ไม่มีผีเสื้อสมุทร อ่า
เสื้อสมุทรอยู่คนเซียน
<laughs> โอเคตรงนี้จะเป็นลานหอยเลยนะดูครับทุกคน
ใช่
จะมีแต่หอย หอยทั้งนั้นเลยครับ
เรียกว่าสุสานหอยไป
ใช่ตรงนี้สุสานหอยเลย นะครับ
โอ้หอยเต็มเลย อ๋อยืนตรงนั้นแหละ
โอเค
หอยอยู่ อุ้ยพระไปเนี่ยอ้าวปีพระไพมณีไปไหนอ่ะ
ปีหายครับ หางเงือกก็หายไปแล้ว
ปีกับหางยังไง
สงสัยสงสัยสู้มรสุมมาหลายหลายหลายรอบ
ใช่น่าจะพายุเข้า โอ้ พายุเข้า
อือฮะ เพราะดูหอยเขามากองตรงนี้หมดเลยอ่ะ
แต่พระอภัยมณีที่นี่หล่อมาก
อือฮะ โอเค
โอ้เวลาน้ำทะเลซัดอ่ะมันมาติดอยู่แค่ตรงนี้ไง
ใช่ติดอยู่ตรงนี้เขาเลยกองกันอยู่ตรงนี้
มันก็เลยมากองอยู่ตรงนี้เต็มเลย
อ่าเดี๋ยวเด็กๆอยู่ตรงนี้กันนะ
มันมากองเองตามธรรมชาติอ่ะ
ไปครับเดี๋ยวเราจะขึ้นทางนี้กัน ไปเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิวข้างบนเนาะ ว่ามีอะไรข้างบน เห็นเขาบอกวิวข้างบนสวยเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันละไป ลุย อุ้ยมีเสียงฝนด้วย <laughs> มีเสียงฝนด้วยครับทุกคน ไปแล้วพ่อขึ้นก่อนละ ฮึบ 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 โอ้โห ชันใช้ได้อยู่เหมือนกันครับ นี่ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นหัวเต่าป่ะนะที่เขาเรียกว่าเขาเต่า อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ครับที่เขาเรียกว่าเขาเต่าเพราะเป็นหัวเต่าตรงนี้ อ่ะ ไป เราจะไปตามทางนี้ไปเรื่อยๆนะ ไปเลยครับ ไป ลุยแล้วครับเรา ให้เด็กๆรออยู่ด้านล่างก่อนนะครับเพราะมันชัน ก็จะมา ในป่าเนาะ เดี๋ยวทะลุป่าก็น่าจะออกตรงวิว ต้นไม้ต้นเดียว นะครับ ทางไม่ถือว่าลำบากนะ แต่เราเด็กน้อยก็เลยไม่อยากพามานะครับ นี่ แล้วเราก็ทะลุออกมาตรง เนิน นะครับ นี่ครับ ออกมาตรงนี้แล้ว เลย มาแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงนั้นหน่อย โอ้ สุดยอด สวย ครับ ว่าสวยมากตรงนี้ นี่ สวยมากสวยมากครับสวยมาก ไป เดี๋ยวเราลงกลับแล้วครับไป เด็กๆรออยู่ด้านล่างครับไปครับ อ่ะน้าป้อมเพิ่งขึ้นมา <laughs> พ่อจะลงไปหาเด็ก <laughs>
ก็ตามไป เด็กมาก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
แต่ก็ทางไม่ลำบากทางไม่ลำบากค่ะ <laughs> ไป พอลงมาถึงแล้วนะครับถึงเด็กๆอยู่กันละ เดี๋ยวไปดูสิ ตอนขึ้นไปเด็กทำอะไรกันไว้นะ ไปดูสิ น้องพิงค์ทำอะไรไว้คะ ไหนโชว์หน่อยดิโชว์ผลงานหน่อย ผลงานอะไร โอ้ ศิลปะเปลือกหอย
อันนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่ออะไรดีคะ
บ้านหอย บ้าน
อ๋อบ้านหอย ศิลปะเปลือกหอยชื่อบ้านหอยนะครับผลงานของ Pim & Pink
ใช่
นี่ อ่ะร่มจะปิวร่มจะปิว ลมแรง อ่า ตะกี้วิวข้างบนสวยมากครับทุกคนที่พาไปดูตะกี้เนาะสวยนะอ่า โอเคครับ <laughs> กำลังทำศิลปะบ้านหอยกันอยู่
ตรงนี้เปลือกหอยเยอะมาก
ใช่
สนุกเลย
โอ้โหมีหอยแปลกๆหลายอย่างเลยเนาะ ไหนดูมีอันนี้หอยอะไร
แล้วหัน หัน
อ๋อหอยเป็นหอยก้นๆกลมๆเนาะเหมือนหอยสังน้อยเลย
นี่ แล้วเราก็หันไปฝั่งนู้น
ไหนมีอะไรครับ
นี่พี่พิมพ์ แล้วเราก็พูดพร้อมกันว่าให้เพื่อนๆดูว่า สวยจังฮู้ อ่า
สวยจริงๆครับสวยจริงๆนี่ครับฝนลงก็จะเป็นศิลปะอีกอย่างดูนะฮะ อ่าจะเป็นละอองสีดำๆลงมาที่ทะเลนะสวยดี
ใช่เป็นม่านเลยนะ
อ่าเป็นม่านลงมาเลย
คือมันเป็นม่านเลยอ่ะ
อ่าฮะ สวยสวยสวยครับ
แต่ก็คือมันเลยหัวเราไปแล้ว
ใช่มันพ้นไปแล้วครับ
พ้นไปแล้วไป
ตอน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 แรกตอนแรกน้องพิงน้องพิมพ์กังวลว่าจะได้เล่นน้ำเปล่าเพราะฝนอยู่บนหัว <laughs> โอเคนั่นหอยอะไรอีกอะ
ปะการังหรือเปล่า
อ๋อเหมือนหอยปะการังเลย
เหมือนปะการังปะ
เหมือนปะการังเลยอ่ะโอเคครับตอนนี้ก็ให้เด็กๆทำบ้านหอยกันไปก่อนนะครับดูครับเด็กๆโตขึ้นครับเด็กๆโตขึ้นกันอยู่ตอนนี้โตขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> รองเท้าลอยรองเท้าลอยนะ
โอ้หนูใส่แล้วพี่พี่ใส่
ไปใส่รองเท้าไว้ครับเดี๋ยวลอยลงน้ำ
ไม่หนูจะล้าง
<laughs> รองเท้าตะกี้รองเท้าลอยนะ <laughs> เกือบเก็บไม่ทันครับเกือบเก็บไม่ทัน
เมื่อกี้พี่ตกใจหน้าเหวอเลย
ลอยลงไปไม่เก็บนะลืมเท้าเปล่ากลับบ้าน
ตกใจหน้าเหวอเลย
ได้เวลาทำมิวสิกแล้วครับ เดินริมทะเล นี่เสียงคลื่นสู้สู้เลย แต่ที่นี่ทะเลสะอาดมากครับขอบอก โอ้ <laughs> สนุกสนุก
ทรายก็ละเอียดดีนะ
สนุกใช่ ทรายทรายทรายละเอียดเอาพ่อพูดไม่ชัดนะ <laughs> ทรายละเอียดทรายละเอียดเลย ไป
อ๋อเก็บกระโปรงไว้เก็บกระโปรง
นี่ ถลกกระโปรงไว้นะถลกกระโปรงไว้นะเปียกเลยนะ
กระโปรงไว้เก็บกระโปรงไว้
อ่า สุดยอดเลยอุ้ยขึ้นตรงนี้ขึ้นมาสูงถึงนี่เลย ว้าวเฮ้ย
มันดูดมันดูดมันดูดน้องไปมันดูดน้องไป
พี่พิมพ์เดินไปนู่นละ
คือลงไปไม่รู้ว่ามัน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 เนินลึกหรือเปล่านะ
เออใช่ใช่ใช่
ไม่รู้มันลึกลงไป
ต้องระวังนิดนึงนะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันม้วน เล่นน้ำทะเลต้องระวังนิดนึงครับ
เพราะว่าจากเนินอ่ะมันชันเยอะนะ
ใช่
เนี่ยจากเนินทรายอ่ะ
ต้องระวังนิดนึงระวังน้ำทะเลม้วนนะ
ใช่
ไปเดินต่อ
เด็กๆนี่ต้องอยู่กับผู้ใหญ่
ใช่เด็กต้องอยู่กับผู้ใหญ่ครับ เพราะเราไว้ใจทะเลไม่ได้
ใช่
ไป อ่ะทุกคน เดินไปเรื่อยๆนะครับแล้วมองข้างทางด้วย เผื่อเราจะรวย รวยจากเผื่อเจออัมพันธ์ทะเลนะครับ <laughs> อัมพันธ์ทะเลครับถ้าเกิดใครเจอก็รวยนะครับอัมพันธ์ทะเล
ไหนอะอัมพันทะเล
อัมพันธ์ทะเลคืออ้วกปลาวาฬครับอ้วกปลาวาฬ
เป็นยังไงอะ
มันจะเป็นก้อนสีก้อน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 หยุ่ยๆยังไงไม่รู้ว่าพ่อก็พูดไม่ถูกนะ เออแต่ถ้าเกิดใครเจอสักกิโลนึงเนี่ยรวยเลย
เจอขี้หมาทะเลรวยไหมอะ
<laughs> ขี้หมาทะเลก็จนกันต่อไป
อะไรอ่ะ
อุ้ยดูพี่เขาตกปลาอย่างนั้นเลยเหรอ จะได้ไหมเนี่ย
ตรงนี้คลื่นแรงมาก
ขึ้นแรงมากเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะจบคลิปตรงนี้นะครับบ๊ายบายครับทุกคน